มาดูสำหรับค่าย ESSEX Japan กันนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Ventury บ้านเรานี่แหละใช่ไหม ตัว Ventury แต่ว่าตัว Ventury ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่ได้เรียก Ventury นะ เป็น Middle Loop คันนี้จะมีประตูซ้ายขวา กันชนหน้า สเกิร์ต diffuser ตัวนี้ก็จะเป็น สเกิร์ต เป็น diffuser over fender เป็นล้อ ล้อตัวนี้ก็จะเป็นรูปดาวนะ รัดด้วยยาง Forged แต่งสไตล์ดำตัดขาว ไฟหน้าลูกแก้วอยู่แล้วนะ แต่เดิมๆเขาจะเป็นสีขาว อันนี้เป็นสีตัดดำ ฝากระโปรง เป็นฝากระโปรงครอบลงมานะ เป็นชายฝากระโปรงครอบลงมา ปีกบน อันนี้ปีกบนใหม่นะ อันนี้น่าจะใหม่เลยล่ะ ไม่ค่อยเห็นตัวนี้ ตัวนี้ก็จะบุ๋มเข้าไปสวยเลย ตัวนี้ก็ใช้ได้นะเฟี้ยว สปอยเลอร์หลัง สวยนะ เป็นอีกแบบหนึ่งตัว ตรงนี้เขาก็จะขยับขึ้นไป แล้วก็ยกขึ้นไปคันนี้จะเป็นหลังคาเตี้ยนะครับ และหลังใส่ด้วยไฟท้ายวาเลนติกสีดำ สีดำ ตัวนี้จะเป็นตัวแกรมมาตัวใหม่ล่าสุดเลย ด้านล่าง กันชนท้าย ครอบไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นครอบ ตัวนี้จะเป็นชิ้นครอบเข้ามาทั้งอัน กันชนเดิมของเขายังใส่อยู่ เพราะว่าตัวของเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์ด้วย แต่บ้านเราจะไม่มีเซ็นเซอร์สบายไป สีเป็นสีเทา ตัวนี้ก็จะเป็น diffuser พูดอีกละ เป็น over fender นะ แล้วก็สเกิร์ตข้าง ครอบฝาน้ำมัน กระจกมองข้างวาเลนติ เลน อันนี้เลนทุกคันแทบจะต้องเปลี่ยนเพราะว่ามุมมันแคบมากเลยสำหรับ ตัวกระจกไซส์นี้นะ ตัว All New Commuter All New hiace ก็เหมือนกันนะ กระจกก็จะเป็นไซส์นี้เหมือนกัน ตัวนี้มันจะเป็นกระจกมันดูกว้าง แล้วก็เป็นสีฟ้าตัดแสง แล้วก็มีไฟเลี้ยว อันนี้แทบทุกคันต้องเปลี่ยน ของเดิมนี่ ขับเหนื่อยเลย ตัวนี้ก็จะเป็นฝากระโปรงหน้า ไฟหน้าเปลี่ยน แล้วก็ตัวนี้ใครได้ก็ได้ราคาพิเศษนะ เป็นสเกิร์ต แล้วก็ diffuser สวยครับ ส่วนคันนี้จะเป็นนิสสัน เอ็น วี บ้านเราจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อันนี้ก็คือเอามาให้ดูนะว่า สไตล์แต่งก็จะเป็นสไตล์นี้ ข้างบนก็คือเป็นเหมือนกล่อง ที่ขยายได้นะ จะเป็นกล่องที่ขยายได้ ถ้าไม่มีอะไรใหญ่ก็จะกดลงมา คล้ายๆเหมือน ยืดหดได้ เฟี้ยวดีเหมือนกัน แต่บ้านเราอาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่ เนี่ยเป็น hard case คล้ายๆกระเป๋าเดินทางแต่ขยายได้ อารมณ์ประมาณนั้น น่าจะโต้ลมน่าดูเลยนะ อ่ะ มาดูนะครับ ดูนิสสันกันบ้าง ล้อนิสสันก็จะใช้ล้อตัวเดียวกับตัว รถตู้เราเหมือนกัน หกรูเหมือนกัน ด้านในเขาจะแปลกหูแปลกตาหน่อย เราก็ชินกับโตโยต้าซะเคยนะ อันนี้เขาก็จะดูมนๆโค้งๆหน่อย หลังคาเตี้ยบ้านเรานี่แทบจะไม่มีเลยนะ ถ้ามีก็นับคันได้เลยนะไอ้ รถตัวนี้นะ นิสสันนี่ ส่วนใหญ่ก็จะมีหลังคาสูง ก็จะเป็นพรม พรมเขาก็มีนะ ข้างในแต่งสไตล์ประมาณอย่างนี้ ประตูห้าประตู อันนี้ ข้อฝาถัง นิสสันบ้านเราไม่ค่อยมี อันนี้ ไฟท้ายเดิมนะ ของเขามาเป็น แอล อี ดี แล้ว ด้านในเป็นแบบนี้ ข้างฝั่งนี้ก็จะ ล้อคนละคนละสีนะครับ เป็นลายเดียวกันแต่คนละสี บางทีเราก็เราได้ล้อคนละสีมาเหมือนกันนะจากรถโชว์ อืม เป็นอีกแนวหนึ่งของ รถตู้นะ ซึ่งเป็นนิสสัน เอ็น วี